เปิด ฝาเครื่อง ฝา ฝาสูบ นี้เรามีลูกค้ามาเปลี่ยน น้ำมันเครื่องครับ Fortuner เครื่อง สองจุดสี่ ครับ จัดไปครับพี่น้อง ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เปลี่ยนกรองแล้ว ก็สู่ขั้นตอนสุดท้ายครับ เติมน้ำมันเครื่อง วัดระดับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้น กระบวนการ ถ่ายน้ำมันเครื่อง สายเจ๋วเชล Formula Advance น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ เราไม่ต้องเติมหมดนะครับ เราเติมประมาณ ห้าลิตรกว่าๆก็เดี๋ยวเข้าไป วัดระดับน้ำมันเครื่อง แล้วจึง เติมซ้ำครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งห้า วาย แซด แซด ดี สอง ก็คือใช้ได้กับ Vigo แล้วก็ Fortuner นะครับ ในกล่องก็จะมี แหวนให้ด้วย แล้วก็กรองครับผม ถ่ายน้ำมันเครื่อง Shell เอช เอ็กซ์ แปด Synthetic ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ดีเซล Fortuner ครับผม